สวัสดีค่ะ เมนูเด็ด ต้มจืดฟักเช้านี้ ไปดูกันเลยนะคะ มามามา เอฟ ซี จ๋าเม้นเข้ามาค่ะ แก้วยานะนี่ อย่างนี้ได้ล้างแก้วด้วย อันนี้เราก็ เราปอกเสร็จแล้วนะเราก็จะกินเลยนะ กินได้อุ๊ย อุ๊ยมันไม่อยากให้เรากินหรือเปล่า ปัก และสองนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบทำกับข้าวแล้วเราก็จะไปแพ็คปลาร้านะสิ ฟักแก่นะลูกเล็กๆปีนั้นนะฟักหอมเรานะที่อยู่บนลานหลวงปู่เนาะ ดกมากเลยปีนี้ปีแรก ฟักหอม เดี๋ยวจะอันนี้ไปปอกไปไปไปปลูก เจียวไม่ให้มันไหม้นะคะติด เราจะเจียวให้มันหอมหอม เราต้องเฝ้ากระทะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทางบ้านทำเหมือนป้าท้ายบ้านไหมคะนี่นะคะเราใส่กระเทียมเจียวลงไป ในหม้อที่เราเตรียมต้มนะ เร่งไฟเลยนะเร่ง เร่ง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 เดี๋ยวเราก็เตรียม หมู เลยนะคะ ปั้น ปั้นหมูนะคะปั้นหมูที่เราหมักไว้แล้ว ใส่ลงไป ปั้นเป็นรูปวงกลมนะ นี่นะคะ เราก็รอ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  ฝาปิด ปิดฝาไว้แบบนี้นะ จะไปดูต้นหอมผักชีนะเดี๋ยว ต้มจืดนะใครก็ทำเป็นนะทำเป็น แต่ นี่นะคือ ว้าว กุ้งโตโตโตนะคะ นี่นะที่ นี่ ว้านี่นะใส่วุ้น ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไม่เข้าไม่เข้าคุณทำรายมาไม่เข้าคืออะไรเนาะ พอใส่วุ้นเส้นยิ่งอร่อยโอเคใส่วุ้นเส้นเข้าไปอีก เดี๋ยวนะที่ตัดวุ้นเส้นแป๊บนึงนะ เพราะเราทำเราไม่มีวุ้นเส้นอ่าวุ้นเส้นสดนะเรามีวุ้นเส้นแห้งใส่ไม่เยอะนะคะสิ นี่เหมือนกับหมูเลย อืม เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้เนาะเราลืมไปเลย เราคิดได้แค่ต้มจืดพักอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดใส่ โน่นนี่นี่นั่นนะ วุ้นเส้นในนี้เหนียวอร่อยมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเราใส่วุ้นเส้นใส่เนี่ย มันจะ อืดหมดหรือเปล่านะ เป็นไร เราก็เติมน้ำได้ ว้า นะคะ นี่ ว้าวนี่นะคะ ใส่ใส่กุ้งก็เหมือนใส่แครอทเนาะ นะ นี่พอดีแล้ว ก็เอาอร่อยขอบคุณ เอฟ ซี มากที่บอก ใส่วุ้นเส้นไปแล้วนะใส่กุ้งไปแล้วว้าวอร่อยอร่อยอร่อย ปล่อยเขาเดือดไว้แบบนี้เนาะ ใส่ไปแล้วนะฮะใส่น้ำให้เขาไม่ต้องเดือดเยอะ สุกแล้ว ทอดไม่สุก มันก็เหนียวนะทอดสุกเกินไปมันก็ขม ดาด้าว่าจะไปเก็บชะอมมาแกงคงไม่ได้แกงนะ กับข้าวปลาที่บ้านก็ทำมาเยอะ เราทอดปลานี่เราต้อง ไฟอ่อนๆนะ ทุกคนทอดแบบ ไม่ นี่ลองฝีมือฝีมือฝีมือเรานี่จะไหม้ไหม ป้าที่บ้านไม่ค่อยได้ทอดหรอกมีแต่คนอื่นทอดปลาเนี่ย นี่ก็ถือว่าไม่ไหม้นะเนี่ย อืม ก็คือ ต้องใจเย็นนะคือทอด คนจริงเราทอดใช้น้ำมันน้อยเพราะอะไร เพราะว่าเราทอดเราทิ้งเลย เราก็เลยใช้น้ำมันน้อย มันมีงาด้วย งาดำ กิน น่ากินมาก นี่นะคะน่ากินมาก ปลาลิกิวนะ ไม่ไหม้นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ